สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่ 1 ในศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสกายนุ้ยสี่มุมเมืองหรือมาลายเงินโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้เจอกันทางด้านโซมะบ้านแลมบ้าหรือล่มโพยิมหรือสจแมนเมืองชนนักชกจากแดนปาดิบนะครับประเทศญี่ปุ่นวันนี้ชกกันในพิกัด 106 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสกายนุ้ยสี่มุมเมืองชั่งน้ำหนักได้ 107.5 ลดไป 1.5 นะครับส่วนทางด้านโซมะบ้านแลมบ้าชั่งน้ำหนักได้ 105.5 ขาดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นโซมะบ้านแลมบ้านะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ เตะขาต่อยหมัดนะครับแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโซมะบ้านแลมบ้านะครับส่วนสไตล์การชกของด้านสกายนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับ เปิดเกมเตะต่อยแรงล็อกคอเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้บูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสกายนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านสกายนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรพยัคฆ์สิทธิ์จอมยุทธเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 ที่ราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนทางด้านเพชรพยัคฆ์สิทธิ์จอมยุทธเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนมังกรหยกเทศบาลเขาบางแกกเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสกายนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านโซมะบ้านแลมบ้ากันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนทางด้าน เพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์เมื่อที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะน็อกพรสนั่นโชติบางแสนในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกทางด้านโดเรมอนสอไก่เขี่ยในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2566 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน โซมะบ้านแลมบ้านะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้าน มวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ นักชกจากแดนปาดิบนะครับ นักชกจากญี่ปุ่น ผมออกไปที่ทางด้านโซมะบ้านแลมบ้านะครับ ยี่ห้อบ้านแลมบ้าเนี่ยอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับ คู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านโซมะบ้านแลมบ้านะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านจตุรัสซับปีดานะครับ นักชกจากเมืองกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยซับปีดาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้เจอกันกับทางด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิม หรือมาริกามวยไทยยิม หรือปุ๋ยโฟร์แมนนะครับ นักชกจากสปป.ลาว แต่ทว่ามาซ้อมที่อแสนศักดิ์มวยไทยยิมพัทยานะครับ ชกกันในพิกัด 123 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านจตุรัสซับปีดาชั่งน้ำหนักได้ 123.4 ลดไป 0.4 นะครับ ส่วนทางด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 123 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับ เป็นมวยเข่าในอาชีพครับคว้าคอล็อกตีเหนียวแน่นบู๊ดุดัน เสียบเข่าแรงและก็เป็นมวยที่ธาตุทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับ ส่วนสไตล์การชกของด้านจตุรัสซับปีดานะครับ เป็นมวยทรงเดียวกันนะครับ เชิงไม่สนเปิดเกมทะเลาะครับบู๊ดุดันแลกเข่าแลกหมัดครับ หัวใจใหญ่กว่าตับ หัวใจใหญ่ เกินร้อยครับนี่คือสไตล์การชกของด้านจตุรัสซับปรีดานะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านจตุรัสซับปรีดานี่ก็เรียกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าเลยครับ ชนะคะแนนด้านซุปเปอร์ท็อปนอนุวัฒน์ยิมเมื่อที่ 9 มีนาคม 2566 ที่ราชดำเนิน แล้วก็มาชนะน็อกทางด้านเพชรน้ำตาล โอ้โหมอเตอร์ในยกที่ 4 เมื่อที่ 30 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านเพชรกาฬสินธุ์สเจริญผลในยกที่ 2 เมื่อที่ 20 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือ ฟอร์มหลังของด้านจตุรัสซับปีดานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมกันบ้างนะครับก็เรียกว่าฟอร์มสดจากขั้วเหมือนกันนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านซุปเปอร์เทนสจิตพัฒนาในยกที่3เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 266 ที่เวทีมวยรังสิตและก็หมดเสมอกันกับทางด้านซุปเปอร์ท็อปโนนุวัฒน์ยิมเมื่อที่ 31 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรอุบลสบางคุไปเมื่อที่ 21 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่นักชกจากสปป.ลาวนะครับธาตุทรหดดีกว่าครับแล้วก็เข่าในเหนียวแน่นไล่แขนดีครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ คู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรบุญช่วยแสนสุขยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนหรืออภิชาติมวยไทยยิมหรือนายกป๊อตกบินบุรีนะครับนักชกจากเมืองโคราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับอยู่ย่านหทัยราษฎร์คลองสามวานะครับโดยมีอันสุขุมวิทดูแลอย่างใกล้ชิดบำรุงดีบำรุงถึงวันนี้เจอทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณหรืออัคเดชก้องธรณีมวยไทยหรือช.พัชรพลนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่นนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด110 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 111.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.5 ลดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยางแล้วก็แข้งขวาแรง มีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมล็อกตีเหนียวแน่นบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านแมนยูสิทธิ์จ่าอุ้มเมื่อที่ 18 กุมภาพันธ์ 216 ที่จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์เมื่อวันที่ 11 18 นะครับมีนาคม 266 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟต์ล่าสุดไปแพ้น็อกให้กับทางด้านจิ๊กซอสิทธิ์ไทยแลนด์ในยกที่ 1 เมื่อที่ 8 เมษายน 266 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับก็ ชนะน็อกทางด้านเพลงเอราวัณในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2515 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีเมื่อที่ 7 กุมภาพันธ์ 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กเมื่อวันที่ 7 เมษายน 216 ที่เวทีมวยรังสิตในยกที่ 1 เท่านั้นเองนะครับนี่คือฟอร์มหลังของนั่นสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมชอบมวยอาวุธหนักอาวุธแรงอย่างสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับโดยมีพี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณนะครับติวเข้มเตะขาต่อยหมัดแรงครับวันนี้ลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยหรือเพชรวันชัยไฟเตอร์มวยไทยหรือกออดิศักดิ์นะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์อยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับวันนี้เจอทางด้านก้องเกียรติสจจอยปลาจีนหรือสจโต้งปลาจีนหรือทอพาน49หรือรอเยันฮิลรีสอร์ทหรือยอดเซียนต่อบ้านตาลนะครับก็ซ้อมที่ค่ายบุญลันนามวยไทยนะครับอยู่กับอาจารย์บุญบุญลันนามวยไทยรับรองว่าแก่งสุดขั้วมาเข้มแน่นอนนะครับวันนี้131 ปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 130.9 ขาดไปจุด 1นะครับส่วนทางด้านก้องเกียรติสจจอยปลาจีนนะครับก็ชั่งได้ 130.9 ขาดไปจุด 1เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับก้องเกียรติสจจอยปลาจีนนะครับก็ดีกรีก็เป็นอดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 11 นะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าในอาชีพมีศอกแรงเตะต่อยแรงศอกคมโต้แรงๆปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหายไปนานเหลือเวทีไปนานแต่ถ้าว่าซ้อมอยู่กับอาจารย์บุญลานนามวยไทยนี้ไม่ต้องห่วงนะครับแม้ว่าจะเหลือเวทีไปนานแต่ว่าการฟิตซ้อมการบำรุงและก็การเตรียมตัวมาดีแน่นอนนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านก้องเกียรติสจจอยปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยกันบ้างนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรงหลักเหลี่ยมดี มีเข่ายัดไส้รุนแรง อาวุธคมไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับก็แพ้คะแนนนิคมช่างนุ่นศรีสะเกษเมื่อที่ 6 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีเมื่อวันที่ 18 มกราคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็เสมอกับทางด้านยอดธงสจ.ต้งปาจีนเมื่อที่ 30 มีนาคม 216 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านก้องเกียรติสจ.จอยปราจีนกันบ้างนะครับเหลือเวทีไปนานพอสมควรนะครับประมาณ 5-6 เดือนครับชนะคะแนนทางด้านยอดวิทยาพอพนมพรเมื่อที่ 20 สิงหาคม 265 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ชนะคะแนนยอดวิทยาพอพนมพรเมื่อ 11 กันยายน 265 ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเมื่อที่ 9 ตุลาคม 265 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องเกียรติสจ.จอยปราจีนนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 นะครับวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านมวยเข่าในอาชีพนะครับเหลือเวทีไปนานแต่ถ้าว่าทำการฟิตซ้อมดีมาดีบำรุงถึงแล้วก็ซ้อมที่ค่ายบุญรันนามวยไทยนะครับตัวปั้มเยอะแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ผมมองว่าน่าจะมาแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับเป็นรองก็ต้องลองเป็นต่อก็ต้องต่อนะครับผมออกไปที่ทางด้านก้องเกียรติสจ.จอยปลาจีนนะครับให้ไป 5 ดาวนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ